สวัสดีครับทุกคนคุณหลวงนิสสันเองนะครับวันนี้อยู่ที่โชว์รูมนิสสันหนองแขมนะครับกับเจ้า Terra Sport คันข้างหลังนี้วันนี้เดี๋ยวมีลูกค้าจะมารับรถนะครับก็เลยจะมารีวิวให้ชมก่อนเพราะตอนนี้แคมเปญของตัว Terra เนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะครับดีเลยแหละเอาดีจากแคมเปญโปรโมสปอร์ตนะครับตอนนี้ราคาเหลือ 1299 ครับจาก 1,555,000 นะครับลดไป 250,000 มาชมก่อนคันนี้มีการตกแต่งลูกค้าจ่ายเพิ่มนะครับตกแต่งอะไรไปบ้างเพราะว่าส่วนลดเน้นจุกๆไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้แคมเปญก็จะเน้นเรื่องของตัวส่วนลดเป็นหลักแล้วก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์ตกแต่งบางอย่างก็ต้องแต่งเองซึ่งคันนี้ก็แต่งไปเต็มคันเหมือนกันมาชมกันครับ Terra Sport รุ่นนี้แหละครับก็จะเป็นสีเทาตัวนี้บอกเลยว่า Terra Sport ในประเทศไทยเหลือสีนี้สีเดียวนะครับก็คันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างครับตกแต่งด้วยชุด sport package นะครับเนี่ยฝากระโปรงจะมีสัญลักษณ์ Terra เมื่อก่อนมันแถมแต่ว่าตอนนี้พอปรับแคมเปญมาเป็นรุ่นที่ให้ส่วนลดเยอะขึ้นนะครับก็เลยกลายเป็นว่าของตกแต่งต่างๆเอาตรงมันก็จะเหลือแค่ฟิล์มกรอบป้ายผ้ายางแต่ว่าคันนี้ก็คือตกแต่งเพิ่มอีกนะครับก็มีเนี่ยชุดคิ้วซุ้มล้อนะครับตัวชุดดำตรงฝาไอ้แก้มข้างนะครับแล้วก็ชุดกาบข้างสีดำนะครับไอ้นั่นคือเรียกว่าชุด stylish package ตัวในส่วนของตัวมือเบ้ามือเปิดประตูกันรอย Kevlar นะครับก็มี แล้วก็พวกในส่วนของตัวฝาปิดถังน้ำมันนะครับสีดำ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวอุปกรณ์ คันนี้พอดีของเยอะมากคือตัวถาดท้ายก็มีถาดท้ายมีตาข่ายนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวปลายท่อด้วย นี่ตาข่ายกั้นสัมภาระนะครับอยู่ด้านนี้แบบนี้นะครับภายในของตัวสปอร์ตก็เป็นโทนสีดำอยู่แล้วนะครับจากเดิมที่ VL เป็นตัวดำแดงตอนนี้ก็จะเป็นสีเทาสีเดียว ขออภัยครับสีภายในสีดำ นี่นะครับกาบข้างตัวกาบข้างเนี่ยชุดแต่งของโรงงานมันจะมีที่เป็นสีโครเมียมกับสีดำให้เลือกนะครับแต่ว่าสีดำมันก็จะเข้ากับตัวในส่วนของตัวชุด Terra มากกว่าคิ้วกันศาสตร์ด้วยนะครับคิ้วกันศาสตร์เป็นของแท้นะครับคันนี้คือแต่งแท้ทั้งคันเลย แล้วก็ภายในนะครับมีคิ้วบันไดสแตนเลสนะครับ Terra แบบนี้ มีแป้นวางเท้าแบบสปอร์ตนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีกล้องบันทึกภาพหน้าหลังด้วย เบาะหนังภายในแบบนี้นะครับสเปคก็หลายท่านอาจจะทราบอยู่แล้วนะครับตัว Terra 4 Wheel นะครับก็เป็นในส่วนตัวเครื่องยนต์ 2.3 190 แรงม้าได้ 190 แรงม้า ทุกเกรดอยู่แล้วของตัว Terra แล้วก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์ออปชั่นคือขับเคลื่อน4ล้อนะครับมี diff lock นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวระบบเตือนจุดอับสายตา blind spot นะครับเตือนการชนด้านหน้าถึง2คันนะครับตัว Terra แล้วก็ในส่วนตัวเบรกฉุกเฉินมีให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวจอเพดานเนี่ยถ้าเป็นรุ่นท็อปขึ้นไปก็จะมีในส่วนของตัวจอเพดานด้วย เป็นจอขนาด 10 นิ้วนะครับซึ่งก็ เอาไว้เชื่อมต่อกับตัว MI Stick ครับสามารถดู YouTube Netflix ได้นะครับแล้วก็ในส่วนตัวเรดาร์ถอยหลังก็มีให้นะครับระบบมิเตอร์ที่เป็น 4 wheel meter ก็มีนะครับแล้วก็ในส่วนตัวเบาะปรับไฟฟ้า ไปดูข้างในกันอีกนิดหนึ่งหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้ 10 นิ้ว แล้วก็ระบบพวกเบรกมือไฟฟ้านะครับ Air Auto การขับขี่โหมดขับ 4 ขับ 2 สามารถปรับได้ Shift on the fly เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ด้านหลัง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะครับ แอร์มีถึง 3 แถวข้างหลังก็มีข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้เป็นรถครอบครัวเนี่ยก็จะสามารถเดินทางได้อย่างเย็นเย็นเร็วนะครับ ทุกตำแหน่งที่นั่ง เพราะว่าหลายๆท่านบอกว่าแถว 3 จะร้อนไหมไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบเนี่ยดิสเบรก4ล้อนะครับล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับ แล้วก็จานเบรกเนี่ยจริงๆแล้วว่าจานเบรกเดิมๆของตัวเทอร่าเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลย เพราะว่าขนาดใหญ่เต็มจานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเบรกหยุดสนิทได้อย่างมั่นใจแน่นอน เพราะว่าเครื่องแรงแล้วนะครับ เบรกเบรกก็ต้องดีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตัวเทอร่ากับราคารถตอนนี้นะครับ คุ้มมากๆครับ ถ้าเกิดใครที่เคยมองอยู่นะครับใครซื้อไปก่อนแอบมองคอแน่ๆนะครับอันนี้นิสสันเขาลดราคาให้ผม แต่ว่าก็มีไม่เยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นรุ่นยูโร4เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหมือนการเคลียร์ลักษณะขายตัวยูโร4ไปให้หมดนั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวยูโร5ค่อยว่ากันใหม่ว่าจะจัดการแผนงานกันยังไงต่อนะครับ ก็ถ้าเกิดใครนะครับชอบสนใจรุ่นนี้ก็ทักไลน์หาผมได้นะครับ มาคุยรายละเอียดกันจะซื้อในนามบุคคล ลูกค้าเก่าข้าราชการซื้อในนามบริษัทเจ้าของบริษัทจะซื้อก็จะมีแคมเปญรายละเอียดปลีกย่อยต่างกันไป แต่ว่าราคาหลักตอนนี้ก็คือ 21299 นะครับ ก็คือลดไป 256 นั่นเองนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ